นี่เป็นภาพสองสาวเยาวชนวัยใส ชาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังช่วยกันทำขนมข้าวเกรียบปากหม้อสูตรโบราณจำหน่าย ซึ่งเป็นกิจวัตรที่ทำเป็นประจำในช่วงที่ว่างเว้นจากการเรียน และในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของครอบครัว และเป็นการหารายได้ในระหว่างเรียน โดยเยาวชนวัยใสที่ทำข้าวเกรียบปากหม้อได้กล่าวว่า ตอนนี้ตนเรียนหนังสือในระดับชั้น ปวช 3 ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม และก็จะใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียน และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มาทำข้าวเกรียบปากหม้อกับครอบครัว ซึ่งข้าวเกรียบปากหม้อนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อสูตรโบราณ ที่ได้รับการถ่ายทอดต่อกันมาจากคุณยาย ปัจจุบันก็เน้นทำขายตามออเดอร์ที่เข้ามาในแต่ละวันเป็นหลัก และออกบูธตามงานต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานราชการทำให้มีลูกค้าประจำมาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็ยังขายผ่านทางออนไลน์ผ่านเพจ Facebook ร้านกาแฟในหลืบอีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ดีในระหว่างเรียน และเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาการทำขนมไทยสูตรโบราณของครอบครัวที่สืบทอดต่อกันมาอีกด้วยครับ
วันนี้หนูทำอะไรลูก
มาค่ะข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อทำไมสองคนนี้หน้าตาเหมือนกันจังเลย
แปดคนละฝาค่ะ
อ๋อแปดคนละฝา <laughs> ละฝาอายุใกล้ไล่เลี่ยกันนะครับอ่ะเรียนที่ไหนคะเนี่ย
อาชีวะค่ะ
อ๋อเรียนอาชีวะครับครับข้าวเกรียบปากหม้อนี่เป็นสูตรพิเศษของครอบครัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลย
อ๋ออันนี้นี่ร้านอะไรครับ
กาแฟในหลืบค่ะ
อ๋อกาแฟในหลืบอยู่ใน บ้าน ริมบ้านอะไรนะบ้านโนนเดือไหม
เหลือใช่
อ๋อบ้านโนนเดือเนาะ ครับครับครับ ทำประจำไหมครับเนี่ย
ทำประจำค่ะ
อ๋อครับครับเรียนอาชีวะนี่เรียนวิชาสาขาอะไรคะ
โลจิสติกค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับครับครับเป็นไงบ้างฮะได้มาช่วยครอบครัวในการทำข้าวเกรียบปากหม้อขายนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เออสนุกนะครับเออครับครับมีความสุขสนุกสนานครับครับครับขายราคาเท่าไหร่คะ
ตกละ50 บาท
อ๋อกล่องละ50 บาทเนาะครับครับเห็นสีสันที่มันต่างกันนี้ทำไมคะ
เป็นแล้วแต่รสชาติอันนี้ก็จะเป็นใบเตยค่ะแล้วก็จะมีอัญชันแล้วก็จะเป็นแป้งสดของทางร้านจะเป็นใบเตยสดอัญชันสดปลูกเองค่ะออร์แกนิกหมดเลยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ อื มครับครับเป็นพืชสมุนไพรที่ปลูกเองด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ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 เอาถ้าใครอยากจะไปทานแบบ ที่ร้านเนี่ยเขาจะไปยังไงหรือเขาอยากจะสั่งยังไงได้ไหม
สั่งตอนนี้จะมีเฉพาะเป็น Delivery ค่ะสามารถสั่งได้ในทางเพจค่ะหน้าร้านจะยังไม่เปิดค่ะปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ
อ๋อครับ อ๋อเพจอะไรคะ
เพจกาแฟในหลืบค่ะ
อ๋อเพจกาแฟในหลืบเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีออกตามบูธค่ะก็ติดตามดูในเพจได้ค่ะ
อ๋อออกตามบูธเนาะ ครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
การมาทั้งหมดประมาณ60 กว่าหน่วยงานนะครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำ